Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูกันนะว่าเขาคนนั้นคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ หรือมีความคิดที่อยากจะทำอะไรให้กับคุณบ้าง ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ เดี๋ยวลองมาเช็คกันดูนะ พลังงานโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ บางคนอาจตรงมากตรงน้อย ดูแล้วเพื่อเป็นแนวทางละกันอย่าคิดมากนะคะ ดูอย่าอินอย่าซีเรียสจนเกินไปนะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอบกันด้วยนะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะซื้อคู่มือไพ่กดตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะ จะมีคู่มือพร้อมหนัง เอ่อ หนังสือพร้อมไพ่ยิปซี เจ็ดสิบแปด ใบให้ด้วยนะคะ ไพ่สามเหรียญนะ เหมือนเขากำลังมีการเตรียมตัวบางอย่างในช่วงนี้นะ สามเหรียญจริงๆมันเป็นไพ่ของการ การวางแผน การเตรียมตัวหรือการ support การกำหนดเป้าหมายนะคะ เขาอาจจะกำลังมีการวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างเหมือนกับในรูปเนี้ย เห็นไหมคะ เขากำลังต่อเกือกม้า แล้วก็มีม้าเหมือนเตรียมตัวที่จะ take action หรือทำอะไรบางอย่างกับคุณแน่นอนเลย แต่เขากำลังอยู่ในจุดของการซ่อมแซมนะคะ หรือการเตรียมความพร้อม หรือกำลังกำหนดเป้าหมายอยู่ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวต้องมาดูว่าเขาเตรียมตัวทำอะไรนะคะ เตรียมตัวการเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ สำหรับคนที่อยู่ไกลกันหรือห่างกัน รวมไปถึงเขากำลังรอเวลาอยู่ รอเวลาที่มันเป็นเวลาที่เขารู้สึกว่าโอเค จังหวะเวลานี้แหละ พร้อมที่สุดแล้ว ที่จะมา take action กับคุณ มาคุยกับคุณ มาปรับความเข้าใจกับคุณ หรือมาหาคุณ มาเจอหน้าคุณประมาณนี้นะ เป็นไพ่ของการรอคอย การกลับมาเคียงข้าง หรือการมาเจอหน้านะคะ เตรียมตัวประมาณนี้ ไนท์ถือดาบ เขากำลังมีความคิดวางแผนจริงๆ กำลังหาข้อมูล กำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่นะคะ หลายๆคนถ้าคุณกับคนคนนี้ไกลกัน แสดงว่าเขาเตรียมตัววางแผนจะเดินทางมาหาคุณ เตรียมตัวซื้อตั๋วเครื่องบิน เตรียมตัวศึกษาเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวกับคุณนะคะ หรือกำลังเตรียมตัวในเรื่องของเตรียมวีซ่า เตรียมพาสปอร์ต สำหรับคนที่อยู่ไกลกันนะ ที่แบบอยู่คนละประเทศนะคะ หรืออยู่คนละจังหวัดอาจจะเตรียมตัวการเดินทางนะคะ เตรียมวางแผนอยู่ก็ได้ ที่จะทำอะไรบางอย่างแน่นอนในอนาคตนะคะ สี่ดาบอะกำลังคิดหนักนะ กำลังครุ่นคิดอยู่เฉยไม่ได้เลยช่วงนี้ นิ่งไม่ได้เลยค่ะ นะคะ พอเวลาอยู่นิ่งแล้วรู้สึกว้าวุ่นใจ นะ เหมือนเขาขบคิดตลอดเวลา คิดวางแผนเตรียมการเนี่ยแหละ เกี่ยวกับคุณเนี่ยแหละค่ะ นะคะ เหมือนเขากำลังจะมีการแบบ ทำอะไรบางอย่าง แต่เขาคิดว่า เขาต้องเตรียมการให้รอบคอบ นะคะ ใครที่คุณรอเขาอยู่อะ หรือคนที่ห่างกันไกลกันไม่คุยกัน แสดงว่าเขากำลังเตรียมตัวจะกลับมาคุยกับคุณ หรือกำลังคิดอยู่ว่าจะหาทางยังไงถึงจะ สามารถ ที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ สี่ถ้วย สี่ดาบสี่ถ้วยนะคะ คุณกับเขาบางคนอาจจะนิ่งกันไป เงียบกันไป เพิกเฉยกันไป เย็นชากันไป หรือ มีความเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งเซ็งต่อกัน เบื่อขี้หน้ากันประมาณเนี้ย บางคนไม่คุยกัน แสดงว่าคนคนนี้กำลังจะกลับมาคุยกับคุณ หรือกำลังจะกลับมาง้อคุณก็เป็นไปได้เช่นกัน นะคะ สี่ถ้วยเป็นความเป็นการมาง้อได้ หรือการมาหยิบยื่น ความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คุณเมินเฉยกันไปไม่มองหน้ากัน นะคะ เพิกเฉยเย็นชาใส่กัน แต่เขาขอวางแผนการก่อน นะคะ ว่าจะ เข้ามาแล้วจะต้องไม่ ไม่เสียเปล่าไม่สูญเปล่าอะนะคะ ไพ่ไนท์ถือเหรียญเนี่ยเปิดหนังสือตลอดเลย บางคนอาจจะกำลังวางแผนการเงินนะ เห็นไหม เหรียญเต็มเลย อาจจะกำลังเก็บเงินเก็บทองหาเงินหาทองอย่างหนัก เพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณ เพื่อที่จะเอาเงินเอาทองมาให้คุณ เอามาดูแลคุณ หรือเก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางมาหาคุณก็ได้ นะ บางคนเก็บทอง เก็บเงินเพราะว่าต้องการจะมา support คุณช่วยเหลือคุณในเรื่องของ ปัจจัยต่างๆที่คุณจะต้องใช้เงินในเรื่องต่างๆอะไรประมาณนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเขามี มีเกณฑ์การเตรียมตัวแบบ จะมาง้อคุณ หรือการที่จะ วางแผนกำลังจะทำสิ่งดีๆเพื่อคุณประมาณนี้ นะคะ สองถ้วย นะ คนคนนี้ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาแบบ คือมันเป็นความรักที่ เขามองว่ามันคือรักแท้ เขามองว่าคุณคือรักแรกพบ เขารู้สึกว่าการที่เขามีคุณเป็นคนรัก นะคะ ได้อยู่ในชีวิตคุณ หรือคุณได้อยู่ในชีวิตเขา มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับเขา นะคะ เขากำลังจะพยายามทำบางอย่างเพื่อที่จะ ซื้อใจคุณ หรือกำลังจะพิชิตใจคุณ มาหา มาเจอหน้า มางอนง้อ มาขอโทษ อะไรก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่าการกระทำที่เขามองว่ามันดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ เขาเตรียมวางแผนที่จะมาทำเพื่อคุณ แปดไม้เท้า นะคะ มีใครที่ไม่ได้คุยกันไหม มีใครที่ไม่ได้ติดต่อกันไหมช่วงนี้ แสดงว่าคนคนนี้กำลังจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เตรียมตัวรับข้อความจากเขาได้เลย ใครที่คุณรอคำตอบ รอข้อความ รอโทรศัพท์จากเขาอยู่ นะคะ เร็วๆนี้แหละ แปดไม้เท้าเร็วนะคะ ไพ่ไม่ได้ช้า เขากำลังจะติดต่อ มานะ บางคนก็ไม่ได้แค่ติดต่อนะ แต่บางคนคือ ควบม้าเร็วมาหาคุณเลย นะคะ ติดต่อแบบ หาคุณกลัวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เดินทางมาหาเลยแล้วกัน เก็บเงินเก็บทองได้แล้ว นะคะ เคลียร์งานเคลียร์ทุกอย่างพร้อมแล้ว พร้อมที่จะมาง้อแล้ว พร้อมที่จะมาทำอะไรเพื่อคุณแล้ว นะคะ พลังงานเขาเป็นแบบนี้นะ อยากเดินหน้าความสัมพันธ์ Judgment บางคนรอรอเนอะ รอว่าเมื่อไหร่ เขาถึงจะคิดได้ เมื่อไหร่เขาถึงจะตื่นรู้ หรือเมื่อไหร่เขา จะแบบ ตัดสินใจที่จะทำอะไรทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นสักที หรือเมื่อไหร่เขาจะคิดได้มาขอโทษคุณสักทีเห็นไหมคะ ยกมือไหว้ เขาอาจจะคิดได้แล้วนะ แต่เขาแค่กำลังเตรียมความพร้อม นะคะ ขอเวลาทำใจอีกนิดนึง เพราะการที่จะขอโทษใครมันยากสำหรับเขาเหมือนกันในบางคน เขาอาจจะกำลังคิดที่จะมาขอโทษคุณในเร็วนี้ มาง้อคุณนะคะ ถ้าในกรณีคุณเมินใส่เขาแล้วประมาณนี้นะ Chariot มีเกณฑ์การเดินทางมาหาแน่นอน นะคะ ใดๆก็ตามแต่พลังงานวันนี้ มีคนทางไกลที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเก็บเงินเก็บทองได้แล้วนะ นะคะ หรือเขาอยากให้คุณรู้ว่า ตอนนี้เขาเคลียร์เวลาได้แล้ว เขาเคลียร์ตัวเองได้แล้ว เขาจัดการกับปัญหาได้บ้างแล้วนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคบางอย่างได้แล้ว เขาพร้อมที่จะมาแล้วนะคะ ตอนนี้ พร้อมที่จะเจอหน้าคุณ พร้อมที่จะพิชิตใจคุณแล้วในช่วงเวลานี้นะคะ ในขณะที่บางพลังงาน นะ คนคนนี้อาจจะกำลัง พยายามที่จะเอาชนะ ใจคุณด้วยวิธีการ ฝ่าฟันอุปสรรค นะคะ พิสูจน์ตัวเองให้รู้ว่าไม่ว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลอะไรไง ฉันก็จะ ต่อสู้ไปให้ได้อะไรประมาณเนี้ย คือจะทำเพื่อเพื่อคุณนะคะ บางคนคุณอาจจะงอนเขาน้อยใจเขา ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำเพื่อฉันเลยอะไรประมาณนี้เนี่ยเขากำลังจะทำเพื่อคุณนะ ไพ่ไฮโลแฟนต์ ถ้าเขาทำผิดกับคุณแสดงว่าคนคนนี้จะมาขอโทษคุณ หรือถ้าเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่พอใจ หรือทำอะไรที่ผิดคำพูดกับคุณ นะ เขากำลังจะมาขอโทษ ขอโอกาส ขออภัย ได้ไหม ยกโทษให้เขาได้ไหม นะคะ เขาพยายามทำดีที่สุดแล้ว สุดความสามารถเขาแล้ว แต่ถ้าคุณรู้สึกยังไม่พอใจ เขาจะทำเพื่อคุณอีก เขาจะทำให้คุณจนกว่าคุณจะรู้สึกพอใจ นะคะ เด็กถือถ้วย บางคนคนคนนี้จะมีการมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ ในกรณีที่คุณกับเขาอาจจะห่างกันไป เงียบกันไป เมินเฉยกันไป นะคะ บางคนไกลกันซะจนอยู่ดีหายกันไปเลย หรือปล่อยเวลาให้มันห่างกันจนเนิ่นนานไป กลายเป็นความสัมพันธ์มันจืดจางจนเหมือนกับเลิกกันก็มี นะคะ แต่มีเกณฑ์ที่เขาจะมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์รักกับคุณใหม่นะ บางพลังงานคุณกับเขามีความแตกต่างกันด้วยวัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนาภาษาด้วยนะคะ หรือมีความเกี่ยวข้องบางอย่างเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ศาสนาก็เป็นไปได้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นตัวแปรก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีปัญหาตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือระยะทางนะคะ แต่จากที่ดูแล้ว คือเขากำลังเตรียมการนะคะ นะคะ กำลังจะเตรียมการง้อคุณ หรือกำลังจะเตรียมการเพื่อที่จะมาปลอบประโลมใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจ สมมุติสิ่งนี้เขาทำให้คุณไม่ได้ เขาก็จะมาทำสิ่งอื่นทดแทนให้คุณประมาณเนี้ยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ บางคนคุณกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่จากเขานะ หรือกำลังจะได้ความรักความมั่นคงจริงจังจริงใจจากเขานะคะ เหมือนบางคนเขาแบบหายไปเงียบไปห่างไปไปเก็บเงินเก็บทองนะ เตรียมตัวที่จะสร้างคฤหาสน์สร้างบ้านให้กับคุณ สร้างอนาคตไว้ให้คุณประมาณนี้ก็เป็นไปได้ รวมไปถึงไพ่หนึ่งเหรียญก็เป็นตัวแทนของความ ความรักที่จริงจังมั่นคงกับคุณนะคะ เขาอยากคุณรู้ว่าเขายังคงรักและจริงจังมั่นคงกับคุณเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะทำตัวไม่น่ารักบ้างก็ตามแต่ หกเหรียญนะคะ อยากขอโอกาสคุณนะคนคนนี้ หรือการที่เขาอาจจะนำพาบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณ เอาโอกาสบางอย่างมาให้คุณ โอกาสทางความรัก โอกาสทางการเงิน โอกาสในสิ่งดีๆ เขาอาจจะมาหยิบยื่นให้คุณก็ได้ หรือเขาก็มีเกณฑ์ที่จะมาร้องขอจากคุณก็ได้ ให้คุณได้โปรดแบบให้โอกาสเขาได้ไหมนะคะ ได้โปรดที่จะรับรักเขาได้ไหม ได้โปรดที่จะกลับไปรักกับเขาได้ไหม อะไรประมาณนี้นะ สิบถ้วย นะคะ เขาวางแผนการสร้างอนาคตกับคุณด้วย คือเตรียมตัวตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเตรียมการ การเตรียมตัว การเตรียมพร้อม นะคะ เพราะว่าเขายังมาสามเหรียญเขามากับสามไม้เท้า คือทุกอย่างมันอาจจะยังต้องรออยู่นะ แต่แค่อยากจะมาบอกให้คุณรู้ ล่วงหน้า อยากให้คุณรู้เป็นแนวทางเท่านั้นว่า ในสิ่งที่เขาคิดจะทำเพื่อคุณอยู่ในตอนนี้คืออะไร คือการกำลังพยายามวางแผนครอบครัว การสร้างครอบครัวกับคุณ นะคะ รวมถึงการวางแผนเก็บเงินเก็บทอง การแต่งงาน การมีลูก การมีบุตรร่วมกัน บางคนคุณกับเขาคนนี้นะ ในอนาคตมีเกณฑ์จะได้สมาชิกเพิ่มมาในครอบครัวในชีวิตคู่ มีเกณฑ์มีบุตร มีเกณฑ์ได้ลูกแฝด นะคะ หรือบางคนคุณกับเขานะ ถ้าได้แต่งงานแต่งการกันอาจจะมีลูกมากถึงสามคนในบางคู่ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดที่จะเตรียมการทำเพื่อคุณ คิงถือเหรียญ นะ เก็บเงินค่ะ นะ หลายๆคนเขากำลังเก็บเงินขมักเขม้นเก็บเงินมากๆ อยากมีเงิน อยากมีความสุขให้คุณ อยากเอาเงินถุงเงินถังมาปรนเปรอคุณประมาณเนี้ย แล้วก็มีใจที่รักมั่นกับคุณนะคะ The World นะ คุณคือทุกอย่างของเขา หลายๆคนคุณระวังตั้งครรภ์นะ The World เป็นไพ่การตั้งครรภ์เป็นไพ่ท้องได้ นะคะ การได้บุตร ใครที่รอการมีบุตร หรือคนคนนี้อาจจะมีการมาขอคุณแบบมีลูกให้เขาได้ไหม นะคะ หรือว่าเราแต่งงานกันไหม เราแบบ สร้างครอบครัวกันไหม อะไรประมาณนี้ อาจจะมีการพูดคุยนะ เกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์ หรือการที่เขาอยากจะ แต่งงานมีลูกมีเต้ากับคุณก็เป็นไปได้ หรือถ้าเป็นคนทางไกล เป็นรักออนไลน์อะไรประมาณนี้ นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คนคนนี้เตรียมตัวเตรียมการที่จะมาหาคุณ อีกไม่นานนี้นะคะ ควีนถือดาบ เหมือนเขากำลังคิดเตรียมตัวจริงๆนะ วางแผนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะคะ จดนั่นจดนี่ จดค่าใช้จ่าย จดเกี่ยวกับ สิ่งที่จำเป็น นะคะ สิ่งที่เขากำลังจะลงมือทำ เขาต้องเตรียมการยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือเขาจะมาหาคุณ หรือเขาจะมาง้อคุณ เขาต้องพูดแบบไหน เขาต้องพูดยังไง เขาต้องง้อแบบไหน คุณถึงจะให้อภัย หรือการที่เขาจะมา เดินทางมาหาคุณ เขาต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ เขาต้องใช้เงินเท่าไหร่ นะคะ วางแผนการเดินทางยังไง อะไรประมาณนี้ นะ เป็นลักษณะของการคิดการทบทวนการวางแผน หกดาบเนี่ยมีการเดินทางนะ บางคนคุณกับเขามีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย อาจจะมีการหอบข้าวหอบของหอบเสื้อผ้าเสื้อผ่อนโยกย้ายไปอยู่ด้วยกัน ย้ายรกรากย้ายถิ่นฐานก็เป็นไปได้ นะคะ ส่วนใครที่คุณกับเขา move on กันไป ก็มีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกันกลับมาในชีวิต เพราะมี The World มา ก็คือการ move on เป็นวงกลมนั่นเองนะคะ หรือการที่คุณอาจจะได้การติดต่อสื่อสารจากเขาผ่านโลกออนไลน์ นะ หรือการที่คนคนนี้จะชวนคุณไปอยู่ที่บ้านเมืองเขาประเทศเขา หรือบ้านของเขาประมาณเนี้ย นะ บางคนคุณอาจจะได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่นะ เพราะมีชาริออตกับไพ่ สิบถ้วยมาด้วย นะคะ บางคนคนนี้อาจจะซื้อรถซื้อบ้านให้คุณ แล้วก็พาคุณโยกย้ายไปอยู่ที่เดียวกัน ไปใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะ เป็นไปได้เช่นกัน หกถ้วยอะ การกลับมาของคนในอดีตของคุณ หรือคนที่คุณกับเขามีลูกด้วยกัน นะคะ หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขา รู้จักมักจี่กันดี แต่ว่าความสัมพันธ์สถานะ ค่อยๆกระเถิบกระเถิบไปยังไม่ไปถึงไหนบางคนก็มี นะคะ แต่คนในอดีตเนี่ยโผล่มาทุก topic เลยนะคะ พลังงานคนเก่าแบบเยอะมากเลยอะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เปิดไพ่มาหยิบไพ่มาเนี่ยหกถ้วยแทบจะมาแทบทุกคลิปเลย นะคะ แสดงว่าลูกดวงที่ดูช่องกอล์ฟส่วนใหญ่มาถามถึงคนเก่าๆ คนที่มีประเด็นประมาณเนี้ย โอ้ติดมาสามใบเลย อ่ะ แฮงแมน นะคะ สองดาบ แล้วก็ High Priestess นะ บางคนคุณกับคนคนนั้นนะ มีการนิ่งกันไป เงียบกันไป จบกัน หย่ากัน เลิกกัน บล็อกกัน ไม่คุยกัน หรือเขาคนนี้ไปมีบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิต ก็เป็นไปได้ หรือคนคนนี้ นะคะ เป็นคนที่คุณยากหยั่งถึงมากๆ เอาใจไม่เข้าใจเขา เขาคิดอะไร เขาทำยังไงอยู่ นะคะ เอาใจไม่ถูก นะ มีความนิ่ง มีความเงียบ ใครที่ยุติกันไป แฮงแมนเขามากับไพ่หกถ้วย นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณ คนที่คุณบล็อกยุติจะกลับมาในชีวิตคุณ แต่เขากำลังวางแผนมาง้อคุณเท่านั้นเอง นะคะ สองดาบเนี่ย เขากำลังอยู่ในจุดของความสับสน บางครั้งก็อยากกลับมาง้อ บางครั้งก็อยากปล่อยไปก่อนอะไรประมาณนี้ นะคะ High Priestess หลายๆคนมีตัวแปร ที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณมีปัญหาก็เป็นไปได้ หกไม้เท้า ชัยชนะนะคะ แต่เขาก็จะพยายามพิชิตหัวใจคุณให้ได้ ง้อคุณให้ได้สำเร็จอะค่ะ ถึงแม้ว่าเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีความตึงๆกันอยู่ก็ตามแต่นะ ในบางคนนะ บางคนมันเป็นในเรื่องของปัญหาระหว่างคุณสองคน บางคนเป็นปัญหาในเรื่องของระยะทาง บางคนเป็นปัญหาในเรื่องของบุคคลที่สามนะคะ แต่ใดๆก็ตามคนคนนี้ก็จะพยายามพิชิตหัวใจคุณจนแล้วจนรอดก็จะพยายามเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาจะเตรียมการมาดีมากๆ ควีนถือไม้เท้านะคะ เขาจะใช้ไอเดียของเขา เขาจะพยายามมีแรงบันดาลใจ มี inspiration มีความครีเอทีฟในการที่จะทำยังไงดีเนาะถึงจะมาหาคุณแล้วคุณจะเซอร์ไพรส์หรือมาหาคุณมาง้อคุณแล้วคุณจะตอบรับเลย ไม่ต้องมาชวนทะเลาะกัน ไม่ต้องมามีปัญหาระหองระแหงใจกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ เพราะว่าพลังงานวันนี้นะ ก๊อฟรู้สึกว่าคือหน้าไพ่เหมือนเขาอะเตรียมวางแผนการเพื่อที่จะสร้างอนาคตความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณ คนที่โกรธกันงอนกันไม่คุยกันก็จะกลับมาง้อคุณ วางแผนการกลับมาง้อขอคืนดีมาขอโทษ ส่วนคนที่ไกลกันที่เขาให้ความหวังกับคุณแล้วเขายังไม่ยอมมาหา ก็เตรียมแผนในเรื่องของการเงินการทอง การเคลียร์ตัวเองเคลียร์ภาระหน้าที่การงาน เพื่อที่จะมาหาคุณมารักคุณมาเจอกับคุณ มาลงหลักปักฐานกับคุณ มีเกณฑ์การวางแผนการยกย้ายที่อยู่ ที่อยู่อาศัยอะค่ะ ไปอยู่ด้วยกันด้วย บางคนคุณกับเขาจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปอยู่กินด้วยกันด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตร มีลูก แต่งงาน ย้ายถิ่นฐานประมาณนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดที่จะทำ ต่อมามาดู Oracle นะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเป้าหมาย คนคนนี้เหมือนเขามีเป้าหมายแล้วจริงๆนะคะ เนี่ย สามไม้เท้าสามเหรียญ การกำหนดเป้าหมาย เหมือนเขาแค่รอเวลา เขากำลังจะพุ่งไปตามเป้าหมายที่เขาวางไว้นะคะ เขาจะพุ่งทะยานทำเป้าหมายให้สำเร็จให้ได้ เป้าหมายทุกอย่างที่ก๊อฟบอกไป กล่าวไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เนี่ย มีเป้าหมายของการกลับมาขอโทษคุณด้วย นะคะ จะมีการกลับมาขอโทษ ขอโพย ขออภัย ขอโอกาสด้วย คนที่เขาทำผิดกับคุณ นะ ใครที่รอคำขอโทษอยู่เตรียมตัวได้เลย เขาจะพาคุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้ เขาจะพาคุณ ให้คุณและเขาสามารถที่จะผ่านบททดสอบเหล่านี้ไปให้ได้ ตัวเขาเองเขาก็จะพยายามที่จะ ก้าวข้ามทุกปัญหาทุกอุปสรรคที่เจออะค่ะ อ่า ไพ่การเตรียมตัวเห็นไหม เนี่ยเขาเตรียมตัวจริงๆนะ เหมือนที่บอกไปเลย เขากำลังเตรียมตัวอย่างหนักเลยล่ะ เพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณ แล้วก็เชื่อเลยว่าเขาว่าทำได้ แต่แค่รอเวลา นะคะ อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อะ แต่เขารอเวลาแล้วเขาเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอ คุณจะได้รับกับสิ่งสิ่งนี้ที่เขาเตรียมที่จะมา นำมามอบให้คุณหรือนำมาเซอร์ไพรส์คุณ ไอเดีย ตอนนี้เขาก่อเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาเลยว่า อืม รู้แล้วว่าเขาต้องทำแบบนี้นะ เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องหาวิธีแบบนี้นะ มาพิชิตใจคุณ คุณชอบแบบนี้ คุณชอบแบบนั้น คุณไม่ชอบแบบไหนอะไรประมาณนี้ นะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงของคนมีแรงบันดาลใจ มี inspiration แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความเครียดเช่นกันนะ นะคะ กุมขมับเลย เครียด บางทีแบบฟุ้งซ่านในหัวสมองตีกันให้วุ่นเลย ไม่รู้จะทำยังไง โดยเฉพาะคนที่แบบที่คุณกับเขามีประเด็นกันเนี่ย ยิ่งก่อเกิดความเครียดมากๆ หรือเขายังไม่สามารถทำให้คุณได้สำเร็จตามที่คุณต้องการ ริเริ่มนะคะ จะมีการมาริเริ่มกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ในอนาคต มีไพ่มือที่สามมาด้วยนะคะ Third Wheel นี่ หลายๆคนเนี่ย เพราะมี High Priestess มา ความรักความสัมพันธ์ของคุณบางคนที่คุณมีปัญหากันอาจจะเนื่องจากมือที่สาม มือที่สามนี้จะเป็นใครก็ได้นะ เป็นมือที่สามที่มาในรูปแบบของเชิงชู้สาวก็ได้ หรือมือที่สามที่มาในรูปแบบของครอบครัว มือที่สามที่มาในรูปแบบของเพื่อนก็ได้หมด นะคะ แต่สถานการณ์นี้นะ คนคนนี้ถ้าเขาทำผิดกับคุณนะ เดี๋ยวคุณจะได้รับการแก้ไขหรือการขอโทษจากเขา หรือการจัดการ ที่มันเป็น เป็นรูปเป็นร่างอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึก สบายใจขึ้นนะคะ นะคะ ต่อมามาดูข้อความ อุ้ย ใช้นี้แล้วกันนะ ฉันยังรักมั่นคงจริงจังจริงใจคิดถึงห่วงใยคุณเสมอ ฉันหลงรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน ฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันนะคนดี ฉันต้องการประสบความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตก่อน ฉันอยากมาขอโทษคุณแต่อีโก้ของฉันสั่งห้ามเอาไว้ ความคิดคำพูดการกระทำของคุณบางครั้งก็มีผลต่อความรู้สึก เวลาที่ทะเลาะกันไม่ได้คุยกันฉันเหงาและทรมานมาก ไม่ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไรเราต่างพยายามทำดีที่สุดแล้ว อยากให้คุณเป็นฝ่ายง้อฉันบ้าง บางทีฉันก็เหนื่อยที่ต้องเป็นฝ่ายตามง้อคุณ ฉันจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่านี้กับความรักของเรา ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเชื่ออีกครั้งว่ารักแท้มีอยู่จริง สับสน ลังเล ตัดสินใจ เลือกไม่ได้จริงๆในตอนนี้นะคะ อาจจะมีทางเลือกอยู่นะ มีไพ่สองดาบมานะคะ แล้วเขาก็กำลังอยู่ในจุดของคนสับสนจริงๆ ฉันกำลังได้รับผลกรรมกับสิ่งที่เคยทำไว้กับคุณนะ เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามี judgment มานะ คือมันเป็นผลของการกระทำหรือการได้รับการพิพากษาตัดสินแล้วอะว่าโอเคนะ เขาต้องเจอ เขาต้องชดใช้ในสิ่งสิ่งนั้น ในสิ่งสิ่งนี้ อะไรประมาณนี้ ความผิดที่ฉันทำไว้กับคุณเกินกว่าที่คุณจะให้อภัย ฉันหวังว่าคุณจะรักตัวเองเหมือนกับที่ฉันรักคุณ ฉันเชื่อเสมอว่าคุณคือพรหมลิขิตรักแท้ เราทั้งสองคือคู่กัน ไม่เคยคิดนอกใจเพราะทั้งหมดใจที่มีมอบให้แค่เธอ ฉันไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเราแตกต่างกันเหลือเกิน บางคนอาจจะแตกต่างกันด้วยเรื่องฐานะ ความมั่นคงในชีวิตก็มีนะ โปรไฟล์อะไรประมาณนี้นะคะ คุณรวยกว่าเขาจนกว่านะ หรือเขาด้อยกว่าคุณดีกว่าก็มีบางคนนะ นอกจากแตกต่างก็ด้วยเรื่องเชื้อชาติศาสนาแล้วความแตกต่างเรื่องนี้ก็มีมีผลเหมือนกัน ฉันมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ และภาพความทรงจำระหว่างเรายังคงงดงามเสมอไม่เคยเสื่อมคลาย นี่ก็คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณเนาะประมาณนี้นะคะ ก็รับพลังงานดีๆกันไปละกันนะ เชื่อว่าอะไรหลายๆอย่างนะ ที่คุณกำลังรู้สึกแบบรอคำตอบอยู่อะหรือกำลังกังขาสับสนอยู่ เดี๋ยวอีกไม่ช้า คนคนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะมาบอกคุณ เตรียมตัวที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการอยากจะให้เขาทำแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ